สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูตารางคะแนนแล้วก็อันดับล่าสุดนะครับของวอลเลย์บอลลีกตุรกีล่าสุดนะครับหลังจบนัดที่ 11 ก็จบไปแล้วนะครับล่าสุดสำหรับนัดที่ 11วอลเลย์บอลลีกตุรกี2022ซาริเย่ของเพียวบิมเนี่ยพบกับโกเซโบรูนะครับและก็เป็นทางซาริเย่เปิดบ้านต้อนรับโกเซโบรูเอาชนะโกเซโบรูไปได้อย่างสุดมัน 3-2 เซตครับด้วยสกอร์ 25-22 25-23 20-25 22-25 และ 15-5 นะครับ สกอร์ในเซต 5 นี่คือขาดลอยเลยนะสำหรับคนที่ top score หลักของซาริเย่ในแมตช์นี้นะครับก็เป็นทางคิมเบอร์รี่เดียวนอคทำไป 20 แต้ม ตามมาด้วยชาชิออนโมกศรีนะครับทำไป 19 แล้วก็เพียวอัชรพรทำไป 13 สาวไทยเราก็ช่วยทีมได้เยอะเลยนะครับในเกมนี้เพียวก็ฟอร์มเริ่มกลับมาแล้วนะครับเห็นจังหวะทุบหลายแต้มเลยนะแล้วก็ในช่วงเซต 5 นี่คือเสิร์ฟได้แต้มรัวๆเลยนะครับสำหรับเพียวเสิร์ฟดีมาก สุดยอดมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นแมตช์อีกแมตช์หนึ่งที่น่าประทับใจของซาริเย่มากๆเลยทีเดียวซาริเย่ก็เล่นในบ้านด้วยนะครับแมตช์นี้ถือว่าสร้างความเฮให้แก่กองเชียร์ได้อย่างสุดมันเลยทีเดียวนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปดูตารางคะแนนแล้วก็อันดับล่าสุดเนี่ยเรามาสรุปผลการแข่งขันในนัดที่ 11 นัดนี้กันก่อนนะครับจะเป็นตามนี้เลยคู่แรกก็เป็นทางเติร์คฮาวายลารีเปิดบ้านต้อนรับอิลแบงค์นะครับแล้วก็ตบอิลแบงค์ไปอย่างสุดมันเลย 3-0 เซตครับคู่ที่ 2 เป็น PTT Sport เปิดบ้านต้อนรับกาลาตาสลายแล้วก็แพ้คาบ้านเลยนะครับสำหรับ PTT แพ้กาลาตาสลายไปอย่างน่าเสียดาย 2-3 เซต คู่ที่ 3 เป็นนิโลเฟครับเปิดบ้านต้อนรับโคโกโรวาแล้วก็แพ้โคโกโรวาไปอย่างน่าเสียดายเหมือนกัน 2-3 เซตคือในนัดนี้นะครับเป็นเกมที่มันมากเพราะว่าหลายทีมหลายคู่เนี่ยคือไม่มีใครยอมใครเลยนะครับยื้อยาวไปถึง 5 เซตเลยทีเดียว คู่ต่อไปนะครับก็เป็นทางเฟเนบาเช่โอเป็ดเปิดบ้านต้อนรับซิงโกตาและก็สามารถเอาชนะซิงโกตาช็อปไปได้อย่างสุดมัน 3-1 ต่อมาคู่สุดท้ายในแมตช์นี้ครับก็เป็นทางซาเย่เบเรเดสปอร์ของเพียวแล้วก็บุบบิมนะเปิดบ้านต้อนรับโกเซโบรูแล้วก็เอาชนะโกเซโบรูไปได้อย่างสุดมัน 3-2 เซตนะครับคือซาริเย่นำไปก่อนนะครับใน 2 เซตแรกแต่ว่าปิดไม่ลงโดนทางโกเซโบรูเนี่ยตามตีเสมอมาได้ 2-2 เซตเลยจะต้องไปดวลกันต่อในเซตสุดท้ายนะครับเซตที่ 5 และก็ซาริเย่สามารถเอาชนะไปได้ในที่สุด 15-5 ครับในเซตที่ 5 เอาชนะไปได้ 3-2 เซตในแมตช์นี้ครับส่วนทางคู่เอ็กซ์ซีบาซี่ของบอสโควิดเจอกับโบดูแล้วก็วากิฟแฟงแชมป์เก่าเจอกับไอดินนะครับคู่นี้เลื่อนไปนะเพราะว่าโดยทางเอ็กซ์ซีกับวากิฟแฟงเนี่ยต้องไปเล่นสโมสรชิงแชมป์โลกนะครับก็เลยต้องพักแมตช์นี้ไปก่อน ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนแล้วก็อันดับล่าสุดในตอนนี้กันเลยดีกว่านะครับจะเป็นตามนี้เลยอันดับหนึ่งตอนนี้เป็นเอ็กซ์ซีบาซี่ดานาวิดนะครับจากฝูงของบอสโควิดก็ยังโหดเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับทีมนี้ ยังไม่แพ้ใครเลยนะ แข่ง 10 นัดรวดชนะ 10 เลยนะครับ มี 30 คะแนน อันดับ 2 เป็นวากิฟแฟงนะครับ แชมป์เก่าของกาบี้อีโกนู แข่ง 10 เหมือนกันชนะ 9 แพ้ 1 มี 26 แต้ม แพ้ 1 นี่คือแพ้เอ็กซ์ซีบาซีนะครับ 3 เซตรวด อันดับ 3 เป็นเตอร์คาวายลารีของฮันนาออตมันนะครับ แข่ง 11 ชนะ 9 แพ้ 2 มี 26 แต้ม 4 เป็นฟาเนบาเชโอเป็ดแข่ง 11 ชนะ 8 แพ้ 3 มี 25 5 เป็นกาลาตาสลาย HDI ซิงโกตานะครับของอันทิวาซิลันโตนากิจากกรีซแข่ง 11 เหมือนกันชนะ 7 แพ้ 4 มี 21 แต้ม 6 เป็นนิโลเฟครับแข่ง 11 ชนะ 6 แพ้ 5 มี 18 7 โคโกโรวาเบลดินแข่ง 11 ชนะ 6 แพ้ 5 เหมือนกันแต่มี 16 แต้ม ต่อมาอันดับที่ 8 นะครับเป็นโกเซโบรูทีมนี้นี่คือแพ้ซาริเย่ของเพียวบิมนะครับล่าสุด ตอนนี้ก็แข่งไปแล้ว 11 นัด ชนะ 5 แพ้ 6 มี 16 แต้มครับ อันดับ 9 เป็นซาริเย่เบเรเดสปอร์ของเพียวแล้วก็บุมบิมนะครับ ล่าสุดหลังจากเอาชนะโกเซบูโรไปได้อย่างสุดมัน 3-2 เซตแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็รั้งอันดับที่ 9 นะครับ แข่ง 11 ชนะ 4 แพ้ 7 มี 10 แต้มครับ ชนะ 4 นี่คือก็ชนะเอลแบงค์นะครับ ชนะ PDT ชนะไอดิน และก็ชนะโกเซบูโรล่าสุดนี่เองครับ ต่อมาอันดับที่ 10 เป็นไอดินครับเชเฮดเบลดิน แข่ง 10 นัดเองนะครับ ชนะ 3 แพ้ 7 มี 11 แต้ม อันดับที่ 11 เป็นซิงโกตาช็อป แข่ง 11 ชนะ 3 แพ้ 8 มี 10 12 เป็น PTT Sport นะครับ แข่ง 11 ชนะ 3 แพ้ 8 มี 9 แต้ม แล้วก็ 2 อันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่ 13 เป็นโบโลเบลดิน แข่ง 10 ชนะ 2 แพ้ 8 มี 7 แต้ม และก็อันดับสุดท้ายในตอนนี้ครับก็คืออิลแบงค์ทีมน้องใหม่เนาะ ก็ยังฟอร์มไม่ดีนะครับสำหรับอิลแบงค์แข่ง 11 นัดแพ้รวดเลยนะครับ 11 นัดมี 0 คะแนนครับ ก็ยังไม่ได้เซตจากทีมไหนเลยนะสำหรับอิลแบงค์ครับ สรุปก็เป็นตามนี้เลยนะครับ อันดับที่ 1 เป็น เอ็กซ์ซี 2 วากิฟ 3 เตอร์คาวา 4 เฟเนบาเช่ 5 กาลาตาสไล 6 นิโลเฟ 7 โคโกโรวา 8 โกเซโบรู 9 ซาริเย่ 10 ไอดิน 11 ซิงโกตาช็อป 12 PDT และ 13 โบลู และ 14 อิลแบงค์ครับ ก็เลยแค่ 2 แมตช์สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับในเลกแรกนี้ก็มารอดูมารอเชียร์กันต่อไปนะครับว่าในเลกแรกเนี่ยใครจะจบอันดับที่เท่าไหร่นะครับ ก็รอดูรอเชียร์กันได้เลยนะสำหรับซาริเย่ของเพียวบิมนะครับในนัดถัดไปนัดที่ 12 เนี่ยจะไปเจอกับโคโกโรวาเวลเดนนะครับโดยซาริเย่จะต้องไปเยือนเขานะครับจะต้องไปเยือนโคโกโรวาในวันที่ 24 นี้ครับเวลา 18 นาฬิกาก็ฝากรอเชียร์ซาริเย่และก็เพียวบิมกันด้วยนะครับ เชื่อว่าจะสร้างความน่าประทับใจให้แก่แฟนๆอย่างเราอีกอย่างแน่นอนเลยนะครับ ก็ต้องรอดูเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะไปโปรแกรมการแข่งขันในนัดที่ 12 กันมาให้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยยังไงสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยสวัสดีครับ